10 คนที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลก คนที่ 1 ตัวเตี้ยกว่าเด็กอายุ 1 ขวบเสียอีกคุณรู้จักโรคแคระแกรนหรือไม่ โรคแคระแกรนหรือที่เรียกว่าโรคเตี้ยนี่คือโรคที่เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมหรือโรคซึ่งทำให้เกิดอุปสรรคในการเจริญเติบโตลักษณะที่เด่นชัดและชัดเจนที่สุดคือผู้ที่ป่วยจะมีร่างกายเตี้ยความสูงต่ำกว่ามาตรฐานปกติอย่างมากจากข้อมูลของมนุษย์ ในปัจจุบัน อัตราการเกิดโรคเตี้ยไม่ถือว่าต่ำมีผู้ป่วย 20-25 คนต่อประชากร 100,000 คนในนี้ผู้ชายมีสัดส่วนสูงกว่าในทุก 5 ผู้ป่วยโรคเตี้ยประมาณ 3-4 คนเป็นผู้ชายวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 คนที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลกมาดูกันว่า โลกของคนเตี้ยมีความแตกต่างอย่างไร คนที่ 10 หัวปิงปิง คนแรกที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารายการของเราคือหัวปิงปิงที่มีความสูงเพียง 74.61 เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง 7 กิโลกรัม เป็นคนแคระจิ๋วเขาเป็นคนจากเมืองอู่หลานชาบูในภาคเอกชนองค์มองโกเลียของจีนมีพี่สาว2คนและพ่อแม่ที่รักเขาเข้าใจว่า พ่อแม่และพี่สาว2คนของเขามีความสูงปกติแต่เขาไม่โชคดีที่เป็นโรคแคระจิ๋วตั้งแต่เกิดมาก็พัฒนาการช้าอย่างไรก็ตามพ่อแม่ของเขาไม่เคยรังเกียจเขายังคงเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีในปี 2007 หลังจากได้รับการรับรองจาก Guinness World Record อย่างเป็นทางการด้วยความสูง 74.61 เซนติเมตร เขากลายเป็นคนที่สั้นที่สุดในโลกในขณะนั้นในปี 2010 บางทีเพราะการสูบบุหรี่เป็นเวลานานทำให้ระบบการหายใจของเขามีปัญหาหัวปิงปิงในขณะที่บันทึกโปรแกรมที่โรมมีสุขภาพไม่ดีหลังจากได้รับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างแข็งขันสุขภาพของเขาไม่ได้ดีขึ้น และสุดท้ายเสียชีวิตอย่างน่าเสียดายในวัย 21 ปี คนที่ 9 ชาลอต กาซีดี แม่ของชาลอต กาซีดีเคยรำลึกว่าในปี 2007 เมื่อกาซีดีเพิ่งเกิดมามีความสูงเพียง 25 เซนติเมตร หนัก 482 กรัม เธอใช้ผ้าอ้อมขนาดเท่าบัตรเครดิตสำหรับการใช้งานครั้งแรกและสวมเสื้อผ้าของตุ๊กตา กาซีดีได้รับยีนที่ทำให้เกิดโรคจากพ่อแม่ซึ่งแสดงออกในรูปแบบดอมิแนนเธอไม่โชคดีที่ป่วยด้วยโรคแคระแกรนดั้งเดิมซึ่งเป็นโรคหายากที่มีผู้ป่วยน้อยกว่า 200 คนทั่วโลกแพทย์เคยทำนายว่าเธอจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่เกิน 1 ปี แต่ด้วยการดูแลอย่างใส่ใจจากพ่อแม่เด็กหญิงคนนี้เติบโตขึ้นอย่างราบรื่นและสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนได้สำเร็จเธอถือเป็นคนที่โชคร้ายเพราะได้รับผลกระทบจากโรคแคระแกรนที่ทำให้เธอสูงได้เพียง 68.6 เซนติเมตร ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเธออย่างมากแต่ก็สามารถพูดได้ว่าเธอโชคดีที่ถึงแม้จะได้รับผลกระทบจากโรคพ่อแม่ของเธอก็ยังเลือกเธอและดูแลเธออย่างใกล้ชิด ปัจจุบันเธอมีความสุขกับการเรียนที่โรงเรียนและมีเพื่อนสนิทหลายคน คนที่ 8 หลินวีจือ เกิดในปี 1972 ณ ไต้หวันหลินวีจือประสบกับโรคกระดูกพรุนไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เยาว์วัยซึ่งเป็นโรคทางบนาทุกรรมลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของโรคนี้คือผู้ป่วยมักจะหักกระดูกง่ายมาก แม้จะเกิดจากการบาดเจ็บเล็ก อายะหรือไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนนอกจากนี้ยังส่งผลต่อการเติบโตและพัฒนาการของผู้ป่วยและอาจนำไปสู่โรคลินวใจซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตหลินวีจือได้รับผลกระทบจากโรคนี้ทำให้การเติบโตของกระดูกถูกจำกัดสุโดด ยะเขามีความสูงเพียง 67.5 เซนติเมตร เขามีกระดูกที่เปราะบางมากทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นแต่ถึง อย่างนั้นเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝันในการเป็นนักเขียนด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละเขาได้รับความสำเร็จ และโดดเด่นในวงการวรรณกรรมปัจจุบันเขาทำงานเป็นนักเขียนและนักกิจกรรมทางสังคมในไทเป คนที่ 7 คือคากันเดราทาบ้ามากัน คากันเดราทาบ้ามากันเกิดในปีค.ศ. 1991 ที่จังหวัดบากลุงซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงของเนปาลกรุงกาฐมาณฑุไปทางตะวันตกประมาณ 180 กิโลเมตร เขาเกิดมาพร้อมกับน้ำหนักเพียง 0.6 กิโลกรัมพ่อของเขาเคยกล่าวว่าตั้งแต่มากันเกิดมาเราทานอาหารเหมือนกันในบ้าน แต่เขาก็ไม่เติบ เขาเริ่มเดินได้เมื่ออายุ 8 ปีและเมื่ออายุ 11 ปีร่างกายของเขาก็หยุดเติบโตสิ้นเชิงจากการตรวจสอบของแพทย์พบว่าเกิดการกลายพันธุ์ของยีนที่ควบคุมการเติบโตทำให้เขามีการเติบโตที่ผิดปกติในปี 2010 ซึ่งเป็นปีที่เขาเติบโตเต็มที่ เขาได้ทำลายสถิติโลกกินเนสของโฮปิงปิงและได้รับการยืนยันว่าเป็นคนที่สั้นที่สุดในโลกในขณะเดียวกันเนื่องจากลักษณะที่ไม่ธรรมดาของเขามีคนจำนวนมากที่ต้องการถ่ายรูปกับเขาซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงทำให้ชีวิตของเขา ดีขึ้นอย่างมากต่อมา เขายังได้ไปทัวร์ยุโรปและอเมริกาอย่างไรก็ตามในปี 2020 โรคหอบหืดเรื้อรังและปอดบวมรุนแรงได้ฆ่าชีวิตเขาไปในที่สุดเขาเสียชีวิตด้วยวัย 27 ปี คนที่ 6 มาชีเบส มาชีเบสเกิดในปีค.ศ. 1963 และเคยสร้างสถิติเป็นหญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเธอสูงเพียง 64.7 เซนติเมตรซึ่งประมาณเท่ากับเด็กอายุ 1-2 ปีตามการตรวจสอบของแพทย์เธอเป็นโรคกระดูกพรุนเหมือนกับลินยูจีที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ไม่ สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองต้องถูกจำกัดอยู่บนรถเข็นอย่างไรก็ตามเธอไม่เคยยอมแพ้ในชีวิตของตัวเอง เมื่อมาชีเข้าใจโรคที่เธอป่วยเธอได้เลือกที่จะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับคนพิการให้กับผู้คนและกลายเป็น นักกิจกรรมสังคมเพื่อสิทธิคนพิการเธอเคยวิพากษ์วิจารณ์การละเลยของสังคมต่อคนพิการหลายครั้งในที่สาธารณะ แชร์ความท้าทายที่คนพิการต้องเผชิญและปัญหาการถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมในปีค.ศ.
2018 นักรบตัวเล็กแต่พลังใหญ่คนนี้ได้จากเราไปเมื่ออายุ 54 ปี เธอต่อสู้เพื่อสิทธิคนพิการตลอดชีวิตของเธอและความพยายามของเธอได้ส่งผลต่อคนพิการนับล้านในขณะที่จิตวิญญาณของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ชีวิตไม่ควรยอมแพ้ง่ายๆ คนที่ 5 จอติอัมเก จอติอัมเกมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาที่เธอเกิดในปี 1994 ที่นาคปุระประเทศอินเดีย เนื่องจากเธอมีโรคกระดูกพัฒนาผิดปกติทำให้เธอมีความสูงเพียง 62.8 เซนติเมตร และน้ำหนัก 6 กิโลกรัม เธอเป็นหญิงที่เล็กที่สุดในโลกในเวลา แต่เธอไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆในปี 2012 เธอได้เป็นตัวแทนพรรคขวาในการเลือกตั้งเทศบาลของมุมไบประเทศอินเดียเริ่มมีชื่อเสียงในสายตาสาธารณะในปี 2013 เธอได้รับการยอมรับจาก Guinness World Record เป็นหญิงที่เตี้ยที่สุดในโลกชื่อเสียงของเธอเริ่มแพร่กระจายออกไป หลังจากเธอได้เข้าร่วมแสดงในสารคดีหลายตอนเช่น Body Shock ของสถานีโทรทัศน์อังกฤษและ American Horror Story ของสหรัฐอเมริกาและยังแชร์ชีวิตประจำวันของเธอในอินสตาแกรมมีแฟนๆติดตามเกือบ 1 ล้านคนเธอมีความสุขชอบสังคมสัมพันธ์ และยังเคยถ่ายรูปร่วมกับผู้ชายที่สูงที่สุดในโลกสูง 247 เซนติเมตร ซุลตานโคเซนทั้งคู่มีความต่างกันเกือบ 4 เท่าซึ่งทำให้ช่างภาพมีปัญหาในการถ่ายรูป แต่ภาพที่ได้กลับทำให้หลายคนประหลาดใจ คนที่ 4 บอลินมาเตโอต ในปีค.ศ. 1876 บอลินมาเตโอตที่เกิดในเนเธอร์แลนด์ได้รับการวินิจฉัยว่ามีโรคแคระแกรนตั้งแต่ยังเด็กในยุคคนนะสังคมไม่ค่อยยอมรับกลุ่มคนที่มีความบกพร่องนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความไม่มงคลบอลินจึงถูกตั้งชื่อเล่นที่ไม่น่าฟังมากมายตลอดเส้นทางการเติบโตของเธอการเลือกปฏิบัติได้หลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางแต่ บอลินก็เพียงแค่อดทนอย่างเงียบๆสุดท้ายเธอก็พบหน้าต่างที่เป็นของเธอเองในปี 1895 เธอถูกส่งไปยังบะ งบประเทศในยุโรปตะวันตกและสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดงละครสัตว์เนื่องจากเธอมีความสูงเพียง 60 เซนติเมตรการแสดงละครสัตว์ของคนตัวเล็กคนตัวเล็กนี้ได้รับความสนใจและการชื่นชมจากผู้คนมากมายบอลินที่ได้รับความรักจากผู้ชมจึงได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงบอลินอย่างไรก็ตามช่วงเวลาดีๆนั้นไม่ยืนยาวเธอป่วยหนักด้วยโรคประถมศึกษาดบวะ มาและโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบในปีที่เธอทัวร์นิวยอร์กและไม่สามารถรักษาได้บอลินจากไปจากโลกนี้ในที่สุด ด้วยอายุเพียง 19 ปี คนที่ 3 จอห์นเรบาราวิน จอห์นเรบาราวินเกิดในปี 1993 บนเกาะมินดาเนาใต้ของฟิลิปปินส์ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าซินดางันเขาเป็นลูกชายของช่างตีเหล็กชาวฟิลิปปินส์ก่อนอายุครบ1 ปีเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปที่ไม่สามารถมองเห็นความผิดปกติใดๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาคอน 1 ปี เขาดูเหมือนจะหยุดการเจริญเติบโตแต่เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนจึงไม่สามารถพาเขาไปพบแพทย์ได้ทันทีจนกระทั่งอายุ 12 ปีเขาถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะการทำงานของต่อมใต้สมองผิดปกติต่อมใต้สมองมีหน้าที่สำคัญในการหลั่งและ ควบคุมฮอร์โมนเจริญเติบโต ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาของมนุษย์ในเวลานั้นเองจึงได้รับการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการว่าเขามีโรคแคระแกรนเมื่อบาราวินอายุครบ 18 ปีเขาทำลายสถิติโลกของมาค่าด้วยความสูง 59.69 เซนติเมตรกลายเป็นคนที่สั้น ที่สุดในโลกอย่างไรก็ตาม ความสูงไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขามีข้อจำกัดเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเดินทางไปหลายประเทศเพื่อท่องเที่ยวและเข้าร่วมรายการต่างๆรวมถึงกลายเป็นตัวแทนของกิจกรรมท่องเที่ยวในเนปาล คนที่สองกุลมูฮัมหมัด กุลมูฮัมหมัดเกิดในปีพ.ศ. 2500 ที่นิวเดลีประเทศอินเดียบนอินเทอร์เน็ตประวัติในวัยเด็กและกระบวนการชีวิตของเขาแทบไม่มีร่องรอย แต่สิ่งที่ทราบได้คือเขาไม่ใช่คนที่โชคดีตามรายงานที่เกี่ยวข้องบ้านของเขายากจนบ่อยครั้งที่ต้องงน อนหลับนอกบ้านเล่าว่าเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพเขาพยายามตั้งร้านขายขนมและบิสกิตข้างถนนอย่างไรก็ตามเนื่องจากตัวเล็กเกินไปสินค้าของเขาบ่อยครั้งถูกอันธพาลปล้นจนหมดและธุรกิจเล็กๆนี้ก็จบลงโชคดีที่เพื่อนๆและองค์กรอาสาสมัครได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขาจึงสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ในปีพ.ศ. 2533 ตามข้อมูลสถิติของ Guinness World Record ส่วนสูงของเขาคือ 55.88 เซนติเมตรยังไม่สูงเท่ากับกระป๋องโค้ก 5 กระป๋องที่ซ้อนกันอย่างไรก็ตามในปีพ.ศ. 2540 เนื่องจากการสูบบุหรี่เป็นเวลานานเขาเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของทางเดินหายใจในที่สุดสิ้นชีพที่อายุ 40 ปี คนที่หนึ่งจันดราบาฮาดูดันกี ตอนนี้เรามาดูบุคคลที่เตี้ยที่สุดในโลกกันเถอะ ดันกีเกิดในปีพ.ศ. 2483 ที่บ้านเกิดในเนปาลลิงคอลีเนื่องจากเขาเกิดมาพร้อมกับโรคแคระแกรนทางพันธุกรรมการเจริญเติบโตของเขาจึงถูกขัดขวางอย่างรุนแรงโดยปกติผู้ที่มีโรคนี้มีอายุขัยไม่เกิน 30 ปีแต่เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 75 ปีซึ่งถือว่ายืนยาวมาก ในขณะเดียวกัน เมื่อเขาอายุ 72 ปีเขาได้ทำลายสถิติโลกกินเนสเดิมด้วยความสูง 54.6 เซนติเมตร และยังคงเป็นผู้ที่ครองสถิตินี้อย่างมั่นคงจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะสร้างสถิติใหม่นี้ดันกีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลในบ้านเกิดของเขา ดำรงชีวิตด้วยการเลี้ยงแกะ ชีวิตที่เงียบเหงาและธรรมดาแต่ด้วยการกำหนดสถิติใหม่ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงผู้คนและนักข่าวที่หลั่งไหลมาด้วยความชื่นชมพาเขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเพราะความสูงของเขาซึ่งนำมาซึ่งการปรับปรุงชีวิตของเขาอย่างมาก บางครั้งชีวิตก็เป็นเช่นนี้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยแต่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่โชคชะตาอาจพลิกผันได้ในวันใดวันหนึ่ง นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอในครั้งนี้ไม่ทราบว่าในบุคคลที่เตี้ยที่สุด10 คนนี้มีใครที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุด ยินดีต้อนรับให้บอกเราในส่วนความคิดเห็นด้านล่างหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกและยังสามารถแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันในครั้งถัดไป